We on fire. Up in here. Up in here. Up in here.
Right about now in the place to be. Yeah, the DJ Family.
We on fire.
เดี๋ยวได้เปิดก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี้
โอ้เนี่ย
พาน้องมาสองคนมานั่งกินราเมงกัน
ดีครับ
แล้วก็เดี๋ยวเขาจะอยากจะขับรถ
ครับ
โรลส์รอย
ครับผม
นี่ใส่เสื้อมาเหมือนสีเบาะเลยนะ อันนี้สีจีวรมั้ยเนี่ย
เออ มันจะกลมกลืนไหมเปล่าวะ
อันนี้ตั้งใจหรือไงตั้งใจป่ะอ่ะเคลียร์เดี๋ยวก่อน
ต้องใจครับ
พี่เบียร์ฮะ
แล้วเป็นคนชอบสีส้มอยู่แล้วเหมือนใจแอน
อ๋อโอเค
แอนไม่แล้วคุณไปรู้จักพี่เบียร์ได้ไง
คือเบียร์เนี่ยเคยเจอกันในกลุ่มรองเท้า
อะไรนะพี่พูดอะไรนะ
เริ่มเบียร์แล้วเฮีย
เบียร์
เออ เจอกันที่ไหนเจอกันที่ไหน
ในกลุ่มรองเท้า
แล้วก็
แล้วมันก็มาถามทักไลน์ส่วนตัวมาบอกว่าเออเนี่ยจะเปิดอย่างเงี้ยเป็นแบบแฟรนไชส์อะไรเงี้ย
อ๋อคือเขามาปรึกษาคุณ
ใช่ไอ้ธันวาไม่ปรึกษากูไงปีไก่อะเป็นไง
ไม่แล้วตอน แล้วตอนคุณเจอเขาแรกใครไหว้ใครก่อนตอนนั้น
เขาทักกูก่อน
แต่วันนี้ถือว่าคุณแบบว่าใช้คำว่าเจียดเวลามาให้เบียร์ไหมวันนี้เจียดเวลามา
อ๋อ
เจียดมาช่วยมัน
ให้เบียร์
เอาตกลงกูเป็นเบียร์แล้วใช่ไหมเนี่ย
นี่ มาช่วย แต่เขาบอกว่าวันนี้เขาจะให้คุณเนี่ยศิลปินแจ็คเนี่ยร้องเพลงเกิดมาเพื่ออกหักของโรสลอยเขานะ
อยากฟังมาก
โอ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยอยากฟังมากอยาก
เฮ้ย
โหนี่เป็นบุญเลยนะเป็นบุญเลยเนี่ย
ฟังแบบใกล้ๆมากจริงๆจริงๆ
แล้วไม่ได้เปิดประทุนไหมเนี่ย
ได้ไหมขอร้องได้ไหมเพื่อพี่เบียร์ได้ไหม
คือเพลงเขาแบบฟังบ่อยๆแล้วมันติดหำมากเลย
โอ้
อ๋อ
โห
มันติดมาก
ไม่ได้เลย
คือดีอะชอบเพลง
ชอบเลยอ่ะ
คือชอบทั้งสองคนคือสองคนเนี้ยทำให้แบบ ต้องบอกว่าทำให้คนไทยมีความสุขเว้ย
ครับพี่
แบบว่าดูก่อนนอนจริงๆพี่ก็ชอบดูแจ๊สด้วยคือแบบ
ชอบใครนะ
นะ
ไอ้แจ๊ด โอ้ยไอ้นี่เอามุกผมไปงั้นนะ
ถามจริงเหรอมีบ้างไหม
อะไร
มีแบบว่ามาเสา
ไม่มีบ้าเปล่า
เที่ยวไหม
เอาดีพี่
วิดี
บ้าไม่มี
ทำงานนะ
อ๋อโทษครับ
นู่นเมียกูอยู่นู่น
โอเคโอเค
เฮียเล่นระยะเผาขนอีกแล้วเฮีย
โอเค
เฮ้ยมีเมียต้องเหมือน เป็นคนใช้
อ๋อพี่สั่งหมดเลย
มีเมียต้องสั่งนี่สั่งเฮ้ยไหว้กลับผัวกลับเช้ากลับเย็นเฮีย
เหรอ
จริงจริงจริง
เรียกเขามาหน่อยได้ไหม
ได้
ซีมาเซง พี่เรียกไง
อย่างเงี้ย
มาแล้ว
เฮ้ยมึงอะ
เฮ้ยมาแล้ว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 
แจ็คมาแล้ว
อันนี้เขาลูกค้าก็จะสั่งครับพี่
รับอะไรคะ
อ๋ออุ้ย
ดูมัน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 ดู
ลูกค้าทำไมเขาดูอ่ะเดี๋ยวอย่ากลัวดิ
เฮ้ยโอ้ยนี่เครื่องสอนน้องๆอยู่บอกมี
กินเร็วๆแล้วก็ไปทำงาน
เรียบร้อยแล้ว
เมื่อกี้ยังเก่าอยู่เลยเมื่อกี้บอกว่า
คือไม่
สั่งเมีย
เอาไปทำงานได้ละ คือประเด็นคือมีเมียเนี่ยจะสอนว่า
ครับ
ไม่ให้ทะเลาะกับเมียเนี่ยเราต้องนำเมีย
พี่เป็นผู้นำ
ใช่เนี่ยมีแฟนกันอยู่วันหนึ่งจะแต่งงานเนี่ยถ้าอยากครอบครัวราบรื่น
นี่บอกเขาเบาๆได้ป่ะ
ลูกค้า
อะไรนะ
อ๋อได้ครับ
ของเรา
อ๋อที่โต้งยาว
โต้งขอไปเลย
โอเค ขอระหว่างถ่ายเลย
ขอระหว่างถ่ายเลย
พี่เบียร์พูดอยู่เนี่ยคุณขอไว้เด็ดเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยวันนี้มีแต่คนเล่นกูอ่ะวันนี้มีแต่คนเล่นกู
คัดขอไว้เด็ดคืนเลยพี่โต้ง โอ้โห
คัดกลาง
เก่าแล้วเก่า
แล้ว
เก่าแล้ว
แล้วพี่ทำไมผู้ชายมันเหมือนแบบว่าเราแบบว่าแหยงกับแฟนหรือทุกคนเลย เพราะอะไร
มันอยู่ที่ตอนเริ่มต้นเว้ยเราก็ต้องคุ้มตั้งแต่ต้นเลย อย่าไปโทษไอ้เหี้ย FaceTime อะไรอย่างงี้บ่อยๆไม่ดี เพราะสุดท้ายตอนต้นเราทำตอนสุดท้ายเราไม่ทำผู้หญิงแม่งด่าเราอีก
เปลี่ยนไป
มึงเปลี่ยนไปอย่างนู้นอย่างนี้
ก็ตึกใบหยกอ่ะเขาอยู่ชั้นสูงสุดอ่ะเมียอยู่ชั้นตรงยามอ่ะ นี่คือตำแหน่งนะ
ใช่ใช่
เขาให้โต๊ะทำงานเมียเขาอยู่ตรงใกล้ๆยาม
มึงช่างเปรียบเทียบมาเลย
เขาอยู่บนแล้วถ้าเหยียบเนี่ยเวลาโทรเรียกให้เดินขึ้นบันไดมา
ไม่ให้ขึ้นลิฟต์ให้เดินขึ้นบันได
ผมกับนิกกี้อยากรู้ว่าทำไมพี่เบียร์ชอบเรื่องแฟชั่นมากเลยเรื่องเกี่ยวกับการแต่งตัวอะไรเงี้ยเพราะว่าอะไรพี่
ก็เราชอบในสิ่งที่เรารักเรารักพวกแฟชั่นเพราะว่าเรารู้สึกว่า คือคนเรามัน ไม่ควรทำให้ตัวน่าเบื่อเว้ย
อ๋อ
อย่างเช่นแบบวันนี้ใส่เสื้อสีขาววันนี้ใส่เสื้อเชิ้ตพี่จะแต่งตัวแบบเสื้อเชิ้ตบ้างสูทบ้าง street บ้าง ขาสั้นกีฬาบ้างหลายอย่างคือน้องสองคนก็เหมือนกันก็แต่งตัวเหมือนกัน
อย่างตัวนี้เบื่อยังเพื่อนผมถามเนี่ย
เอาเลยเหรอ
ไอ้นี่ใหม่นะ
อย่าท้านะพี่เบียร์
กุชชี่โดนัลด์ดัก
นี่นะ
ไม่กล้าให้กูหรอก
โถยนิกกี้มึงอย่าท้า
กูไม่กล้าให้กูฟรีหรอก
ทำไมเขาใจไม่ได้
มีของมาให้มีของมาให้
มึงดูนี่
มีของมาให้
นี่รู้เยอะซะแล้ว
คือจริงๆน้องสาวทำอันนี้เขาเลือกมาให้ด้วยนะครับผมเขาบอกว่าอันนี้ต้องของนิกกี้
ขอบคุณครับ
อันนี้ต้องของแจ็คลองแกะ
แกะเลยแกะเลยเจมสเตอร์
จริงๆแบรนด์นี้มันเป็นของผู้หญิงก่อนจุดเริ่มต้นแต่ผู้ชายก็ใส่ได้
Right about now in the place to be. Yeah, the DJ Family.
We on fire. Up in here.
Up in here. Up in here.
ถ้าเกิดคนทั่วไปอยากซื้อต้องไปซื้อที่ไหนพี่
ทาง IG เลย
IG นะ
อ๋อ IG เดี๋ยวขึ้นให้เลยเนาะ
เจมสเตอร์
สั่งใครอะไรเงี้ย
น่ารักน่ารักน่ารักมาก
จริงจริงๆชอบแต่งตัวสไตล์ไหน
ผมเหรอถ้าถามผมว่าชอบแต่งตัวสไตล์แบบ สกปรก เสื้อวินเทจ
อ๋อ
วินเทจแบบชอบถ้าชอบไอดอลเลยพี่แจ๊ด
อันเนี้ยคิดว่ากี่บาท หลักอะไร นี่ดูเนี่ยหลักอะไร
5,000 นะ 5,000
บ้าแจ็คเป็นหมื่น
เอาว่า15,000
ผมว่า15,000 18,000 18,000
15,000
5,000 หลักพันใครก็เข้าถึง
เห็นไหม
เนี่ยหลักพันลองดูตอนนี้เขากำลังฮิตกันมากสรุปราเมงอร่อยไหมเนี่ย
อร่อยดีครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือมันต้องทานคู่กับเกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่าเนี่ยเขามีความแบบว่าร้อนๆมาตรงแบบกระทะเลยแล้วเวลาไปไหนมันก็มีสองสาขาด้วยนี่ ที่ผมไปกินนะมีที่นี่ที่เพิ่งมาแล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็นในทองหล่อ
นี่มันทำงานกันบ้านมาว่ะ
นี่เป๊ะเลย
ใช้ได้ว่ะ
เป๊ะเลยนี่
เราชอบรถเรารู้ว่าชอบรถ
เกิดมาไม่เคยขับโรลส์รอยซ์เลยครับพี่
มันเนี่ยชอบรถมากกว่าบ้านกับนาฬิกาอีกเนี่ยไอ้นิกกี้
เกิดมาไม่เคยขับโรลส์รอยซ์เลยครับ
ลองดูลองดูประเด็นวันนี้ที่เรียกมาเนี่ยอยากฟังเพลงร้องสดๆบนรถมาก
เขาเป็นแฟนคลับผม
เออชอบชอบ
จะจ้างผมไปร้องไป
เพราะจริงไม่เป็นดังฟันอย่าผิดหวังให้ฟัน
แจ๊แจ๊
ไม่พี่ระเบิดเพื่อนผมเดี๋ยวเขามีงานต่อแล้วเดี๋ยวเขามาเปลี่ยนเวลาถ่ายให้พี่เอานี้เกี๊ยวซ่ายังเหลืออยู่ให้ไปกินบนรถแล้วไหม
ใช่ ก็ได้
แพ็คได้แพ็คได้
มันจะไปยากอะไรไม่ต้องแพ็คเนี่ยแล้วเนี่ยใส่เนี่ยในกระเป๋าเนี่ย
ตะเกียบไหมตะเกียบไหม
อะไร
ตะเกียบไหม
เพราะร้านนี้เขาไม่มีถุงให้อยู่แล้วนี่
นี่เล่นให้เล่นให้นี่วันนี้เล่นให้เล่นให้
แจ็คไม่ได้เล่นกันแบบนี้นะ
ปกติจ้างเขาเขาไม่ได้ให้นะไอ้เหี้ยมันรู้ว่าใครรวยเล่นให้สมมติแล้วมันก็แบบไอ้เราเพลงแล้วหิวไงหิวหิวหิว
มันเจ็บตรงที่เธอเอา
โคตรเหี้ยเลย นี่มันบุกเข้ามาข้างในดูมันดูมันดูมัน เหี้ยจริงเหรอเหี้ย แจ็คมึงออกมาร้านกูมึงออกมา สงสารลูกน้องกูออกมา
ไอ้ข้างในมันเห็นมีหนูมีอะไร
Now this is a story all about how my life got flipped, turned upside down, and I'd like to take a minute, just sit right there. I'll tell you how I became.
สตาร์ทไงอ่ะ
ฮะ
โอ้ยเหี้ย โอ้ยสัตว์
อ่ะเบิ้ลได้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 
เหี้ย
แต่รถคันนี้เนี่ยดีอย่างนะกินเหมือนเกี๊ยวซ่า
อยู่ตรงกางเกงกู
ประตูอะปิดแรงๆอะปิดเหมือนกดเมีย
โอเค
เออ
โอ้โห
เพื่อนหิวพี่ เพื่อนหิวพี่ก็ทำทิชชู่ไหมคะยังไง เช็ดได้ไอ้
แจ็คแจ็คแจ็ค
ข้างบน
แจ็คแจ็ค
ข้างบนผ้า
เบาบ้างแจ็ค
นี่นี่
มันโชว์แล้วมันโชว์แล้ว
นี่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 
แล้วรถอันนี้เพิ่งออกไง ตอนแรกกะว่าเอ้ยพอทำเพลงเพลงมันดังไงก็ซื้อมา
That ass down low. Let me see shit never
นี่เศษเงินเนี่ยเจ็ดเศษเงินมาซื้อ
แป๊บนึงนะมีใครถามอะไรมึง
จริงๆที่บ้านมีหลายคันแต่อันนี้เอามาขับเล่น ขับมาเยี่ยวปั๊มอ่ะแล้วก็ไปจอดที่บ้าน
ตามไม่ได้ที่กูจะอยู่กับพี่เบียร์
อายเลยเฮีย โชว์เลยเฮียเรียกว่าเป็นรถกูซะแล้วอะ เฮ้ยมึงแกล้งโทรหาพี่เบียร์ดิบอกว่ารถเฉียว
ฮัลโหล ฮัลโหล เขาบอกไอ้แจ็คขับรถเฉี่ยว ดูดิแม่งจะกลับมาสภาพไหนเฮียสองตัวเนี่ยเฮียคนเดียวก็ว่าแย่นะเฮีย
จอดจอดเดี๋ยวจอด
เฮียไปจอดได้เปล่า
ไม่มึงไปเอากลวยมา
มึงจอดได้ป่ะไอ้สัส
บอกเชียว เนี่ยแต่ตรงเนี้ย แล้วทำไปดูข้างหน้า เออเฉียวกลวย
แกล้งเท่าเลย
เฮ้ย
เนี่ยพี่ เอ้มันมีคนเอามาขวางไง
ไอ้เฮียบอกให้ขับขับมีปั๊มยังขับชนเหรอ
เฉียวกล้วยเฉียวกล้วย
มึงก็โทรแบบไอ้เฮียก็ชิด
นี่เลยนี่สั่งเลย
วิ่งมาหูตาแหก
ใจตกตะตุ่มเลย
เฉียวกล้วยเฉียวกล้วยเฉียวกล้วย
แล้วน้ำเสียงก็ เขาบอกไอ้แจ็คซื้อรถ เฉียวตัดเกลือเลย
กล้วยพี่เฉียวกล้วย
เฉียวกล้วย
จะให้มันขับรถซอยดีไหมวะเนี่ย
ไอ้นิกกี้ดีกว่า
เมื่อกี้ใครขับมึงไม่ต้องขับเลยไอ้เฮียให้ขับ
ไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้วไม่แกล้ง
ไม่แกล้งนะไม่แกล้งนะไม่แกล้งนะ
ไม่จอด
ไอ้เฮียรถซอยเล่นไม่ได้นะ
หยอกหยอก
หยอกหยอกขึ้นมาขึ้นมามา
ไป
ขึ้นมาขึ้นมากูขับเองเลยไอ้เฮีย
My niggas crooked though it seems. My every single thought is caught up in collecting cream. I'm made nigga.
โอ้ กลัวเลย
ไอ้เฮียแม่งลงไม่ดิ
เอาพังเลยอ่ะ
พังเลยเฮีย เดี๋ยวใครขับมึงมานี่เลยมึงไม่
ผมไม่เอาแล้ว
มึงไม่ต้องขับ
ไม่แกล้งไม่แกล้งนะ
ไม่แกล้งแล้ว
นั่งเฉยนะ
8 คันในโลกด้วย
นั่งเฉยนะนั่งเฉยเลยไม่ต้องทำอะไร
ไม่สนแล้วนะเพื่อน
เดี๋ยวพี่ไปนั่งหลังโอเค
ได้ครับ
40 ล้าน กูไปเช็คมาแล้วกูเช็คมาแล้ว
เหรอ
เออกู search มาแล้ว ครับ4-5ครับ
เคยไหมพี่เบียร์เคยพาใครมาในรถไหมพี่ คิดว่าอ่ะเอาตรงเลยเคยพี่ว่าเคยไหม เอาจริงเลยแบบ
ไม่กล้าหรอก
พี่อะเลี้ยงลูกเหนื่อยเลยผมเห็นใน story อ่ะ นี่ไงมึงว่าพี่เบียร์มีแวะไปนวดบ้างไหม
ไม่ไม่นะมึงอ่ะมึงรับแฟนประเด็นแล้วไอ้เหี้ย
เวลาเขาไปนวดเขาไม่เอาคันนี้ไป
เหรอ
เออ
มึงก็จุดประเด็นแล้วไอ้เหี้ย
ยาวเดี๋ยวมันยาว
โอเคโอเค ไอ้นิกกี้มึงขับ โอ้ยอ่ะ
โอ้
ไอ้ซัด
โอ้ย
บุญเลยอ่ะ
ครั้งแรกในชีวิตของผมเลย
ไม่เป็นไร
ไม่เคยนั่งเลย
ครั้งแรกกันในการนั่งเนี่ย
ตื่นเต้นมาก อันนี้คือต้องกดปุ่มเลย
กดปุ่มกดปุ่มกดปุ่ม
ปุ่มอยู่ตรงไหนนะครับพี่
ข้างๆสามเหลี่ยมอ่ะ
ปิดได้เลยครับพี่
ดอก
ดปุ่มกดปุ่ม
ดอนี่นะครับกดดอเลยนะครับ
กดเลย
ดอ
กดค้างกดค้าง
โหโอ้โหเพื่อน
กูอ่ะกูต้องดอป่ะ
ดอดิดอดิ โอ้โหแต่รถพี่เบียร์ทุกคันนะสุดยอดคือกินเอกลักษณ์คือกินเกี๊ยวซ่าทุกคัน
ผมขึ้นมาแล้วเมื่อกี้
กินเกี๊ยวซ่าทุกคัน
feeling เป็นไง feeling เป็นไง
ครับพี่
รออ่ะรอเลยอ่ะนะ
รอมากไม่เคยขับเลยทั้งชีวิตนะใช้คำนี้ทั้งชีวิตไม่เคยขับ
กูถ่ายมึงก่อน
อ้าวพี่บ้าวพี่ฮอต
นิกกี้เอาแล้วล่ะ Listen baby girl tell me what you need ก็อยากจะโชว์ hands ใส่แบบ LOVE หยอดเธอไปวันละนิดขนาดเราหน้าตาดีแต่ชีชอบนิสัยรวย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 อวยอวยอวย
เธอบอกว่ารักของเรามันเป็นแค่อากาศ เพียงแค่เพ้อคิดไปก็เป็นถึงตราบาปทุกคนรู้ FC ก็รู้คุณเธอใช้ตังค์อย่างกับเศษกระดาษ ชีสเปค
จริงเบาะเดิมสีอะไรพี่
บ่อเดิมไม่มาจากโรงงานนี้ดิสั่งสเปคดิ
อ๋อ
สเปค เอาใจแจ็คไงเนี่ยสีส้มไง
รักเลยรักเลย
เฮียใส่เสื้อมา
แล้วลำโพงลำโพงยี่ห้ออะไร
ลำโพงไม่รู้อ่ะของโรลส์รอยอ๋อ Bespoke มันเป็นยี่ห้อแบบเทพอ่ะ
มันเจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจฉันไป ย่ำยี นี่หรือคือคนที่เรียกว่าที่รัก ฉันคือรักแท้ที่แพ้คนใจร้ายที่โดนเธอหลอกจนแทบเจียนตายสุดท้ายรักแท้ก็แพ้คนหลายใจ
ข้างหลังก็ดีขึ้นว่ะ
ดีป่ะ
ดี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 
บอกตัวเองให้จำว่าเธอทิ้งไปมีคนใหม่ ที่ผ่านมาฉันคงไม่มีค่ามากพอ มันเจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจฉันไป ย่ำยี นี่หรือคือคนที่เรียกว่าที่รัก
ไอ้แจ็ค ไอ้แจ็ค
ฉันคือรักแท้
ไอ้แจ็ค
ที่
ไอ้เหี้ยไอ้แจ็ค
คนใจร้าย
ไอ้แจ็ค ไอ้แจ็ค
ไอ้บอยเบงกู
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์กูบอกแล้วว่าอย่าทำเขา
ลงไป
ไอ้แจ็ค8 คัน
ลงไปลงไป
8 คันในโลกไอ้เหี้ยไปแล้ว
เช็ดบอกอะไร
เหี้ยไอ้เหี้ยไปไป
MV เพลงกูไอ้เหี้ยเล่นอย่างเงี้ย
มึงเล่นงี้เลยเหรอเนี่ย
ไม่ MV เพลงผมมันต้องราดน้ำพี่
เดี๋ยวก่อนไอ้เหี้ย ผลแกะโอ้โห
โอ้ยที่พ่นน้ำด้วย
ไหวเด็ดพังด้วยเหี้ย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เอาลาดหน่อยไหมล่ะ เปิดไม่เป็นเหรอ
มันไม่เป็น มันไม่เป็น ออกไม่ได้ กูเปิดผิดทางไอ้เหี้ยออกไม่ได้
มึงอยู่เฉยโอ้โหลาด
ไม่เป็นไรเราไปเปิดนิดหน่อยล้าง ไอ้เหี้ยแต่ผมมันเป็นแล้ววะไอ้นิกกี้
ไม่ใช่ไอ้ทาราดพอว่าแต่ไอ้พ่นน้ำอะหนักเลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยพ่นน้ำไอ้เหี้ย
พ่นน้ำด้วยลาดพอว่า
เช็ดให้ เช็ดให้
เช็ดหน่อยเช็ดหน่อย
ไม่ใช่เช็ดรถไอ้เหี้ย
โอ้โห ไม่เป็นไรหรอกมันน้ำมัน
คุณสุดแล้ว
สุดแล้วไม่สนใจหรอก
8 คันในโลกคุณกล้าพ่นน้ำใส่แล้ว
ไม่สนใจแม่งแล้ว
ใครแม่งใครจะพาไอ้เหี้ยนี่มันไปออกที่ไหนเนี่ยเหี้ยแม่งเล่นจริง
คุณภูมิใจไหมที่คุณแบบว่ากล้าพ่นน้ำใส่รถแบบ8 คันในโลก
ดีนะไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเห็นก่อนมันจะหยุดไอ้เหี้ยไม่งั้นมันลากต่อไปเรื่อย
หลายขวดผมเตรียม
ลากถึงเนี่ย
ไม่แต่ผมขอโทษครับพี่เพราะว่าเป็นนี่ฟิลครับเพื่อนผมครับ
อ๋อเป็นฟิลมันเป็นฟิลมันเป็นฟิล
พี่ฟังแต่เพลงไงในจุ๊กอะไม่ดู MV
กูไม่ฟังแม่งแล้วเพลงนี้ไอ้เหี้ย
MV อะไรเงี้ย
กี่ล้านวิวนะกี่ล้านวิวนะ
9 10 ล้านวิวแล้ว
10 ล้านวิวเป็นกู500,000นะ
ฮะ
กูเป็นกู500,000วิวนะ
เอาที่เปิด
ฟังบ่อยมากนะตอนนี้กูไม่ฟังแล้วไอ้เหี้ยเลิกฟังแม่งแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยโกรธแล้ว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 
ถ้าจะโกรธก็จริง ผมพูดเรื่องพี่ไปเลี้ยงเด็กอะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาเหี้ยมึงเล่นอีกแล้ว เล่นจุดอ่อนแล้ว หัวใจฉันไปยัง
ขอน้ำหน่อยพี่เบียร์เล่น MV ได้
ไม่
ร้องด้วยมันเจ็บ
เหี้ยมึงเล่นกูเลยเหรอเนี่ย
มันร้องด้วยมันเจ็บที่
มันเจ็บ ที่เธอเอาหัวใจ
ไว้นะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไปไงเนี่ย
รักกันรักกันรักกันแต่ไว้เล่น
เพลงนี้ไม่เปลืองน้ำอ่ะเบาพี่เบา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 
ครับครับ
ทำไปหยกครับทำไปหยก
มันเจ็บตรงที่เธอ
ไปเถอะไปเถอะไปเล่นนี่ไปเล่นก่อนคือไปแล้ว
โอเคขอบคุณมากนะครับวันนี้
ไปเล่น
ก็ขอบคุณน้องๆสองคนด้วย
ขอโทษ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เฮ้ยแจ็ค
พอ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 ฝากติดตามผลงานของน้องสองคนด้วยน่ารักมากทั้งคู่นะโอเค
มีอีกคันนึงนะ
อะไรคันไหน
เดี๋ยวรอเข้าร้านอินเดี๋ยวไปราดน้ำอีกคัน
กูจะไปเยี่ยว
พอละกูพามาร้านอาหารแล้วกูไม่พามึงขับรถแล้วเฮียพอละไอ้แจ็คพอละ ก็ขอบคุณวันนี้ที่น้องๆมา สร้างความ หัวเราะ ก็เขามากินรามเมงแล้วก็ขับรถคุยเรื่องรถกัน
ไอ้แจ็ค
ไอ้เฮียแจ็ค
มันเยี่ยวใส่รถพี่อะ
ไอ้เฮีย เป็นหมาเหรอเฮีย
เยี่ยวใส่แม่งเลย แพงดีนะ
เยี่ยวแปดคันในโลกเยี่ยวใส่เลย
ใส่แล้ว
โอเคโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับสวัสดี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 ครับขอบคุณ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 ครับ
ก็มีอยู่เท่าที่เห็นตัวพี่น่ามีดีก็แค่ represent ก็เตือนน้องก่อนละกันระวังจะโดนพี่